ทำไม ก็ด้วยว่าฉันสวยงามอย่างนี้ สายลมที่แผ่วเบากับเธอที่แสนดี ก็ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะอะไร ใครที่ไหน ก็ไม่น่าสนใจ เท่านั้น แค่มีกันก็พอแล้ว ทั้งหัวใจให้เธอไป แล้วไป คือเธอ คือเธอ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ใครร้องได้บ้างครับ
พร้อมกันทุกคน
เรื่องราวที่ผ่านมา ไป แล้ว คนนี้ที่เคียงข้างกายของฉัน ไม่ว่าวันนั้นจะดีร้าย คนเดียวที่อยู่ในหัวใจ คือเธอ คือเธอ
และนี่คือเพลงคือเธอจาก ZeeNuNew ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะทุกคน วู้ สุดยอดให้ทักทายแฟนๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้คือมาแบบหวานเจาะแล้ว แต่บอกเลยว่ายังมีอีกเพียบนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมา Be Closer กันมากขึ้น เดี๋ยวทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ในไลฟ์ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆทุกคนครับ สวัสดีโซนๆทั้งชายทุกๆคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะครับผม
ครับทำไมวันนี้เงียบกันจังเลยล่ะครับ为什么今天太安静了อยู่กันไหมเนี่ยครับ อยู่ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีโซนๆทั้งชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยครับ แล้วก็ในไลฟ์ด้วย ครับ
มีเป็นภาษาอื่นๆไหมคะนิดนึง เพราะว่ามีแบบชาวต่างชาติ ตอนนี้พี่ซี แอบขำนะคะ หรือว่าพี่ซีเริ่มก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้พี่ซีแอบส่งสายตาหวั่นๆนิดนึงเริ่มก่อนไหม
มีภาษาเดียว
ภาษาเดียวก็คือ
ภาษากาย
เอา ยังไงคะ
ไหนทำไงครับภาษากาย
ทำไงคะภาษากาย
อ้าว เมื่อกี้เฮียทำให้ดูนี่ไง
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้แปลว่าอะไรคะ
กอดไง
อ่
อ๋
กอด
า
อนึก
giving hug โอเค เป็นภาษากายนุนิวคะ เราอย่ายอมแพ้ค่ะ เรามีอะไรต้องขุดมาสู้นะคะ
ในในไหนภาษากายหนูเป็นยังไง
ภาษากายเหรอ
อ่าอันนี้แปลว่าอะไรคะ
จุ๊บครับ จุ๊บ
จุ๊บอ่า
จูบจูบ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอันนี้ของพี่ซีเป็นกอดของน้องนิวเป็นจุ๊บจุ๊บขอทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหมโอเค
หรือว่าเราทำผสมกันกอดพร้อมจุ๊บ
ได้ครับ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอเคทุกคนปรบมือหน่อยค่ะ And that's how ซี and นุนิวนะคะ จะบอกว่าปูเป้เนี่ยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ปีที่แล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคน
ใช่ครับผม
ปีนี้เรามากันแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ Be Closer อยากจะรู้ว่าทำไมต้องเป็นชื่อนี้ แล้วมันมีความแตกต่างยังไงจากครั้งที่แล้วคะ
หนูว่ามีความแตกต่างยังไง
คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละครับ
นี่ไงหนูแล้วหนูก็หยับมา
รู้จากชื่อครับ
closer
ใช่มันจะแบบว่า
closer ไม่ใช่ close friend นะครับผม closer
หนูไม่มี close friend ครับ มีแต่ closer ครับแบบว่า
อ่า
ชิดๆเลย
แปลว่าใกล้ชิดกันมากขึ้น
อ่า
ใช่
เพราะว่าเรารู้จักกันมากขึ้นครับผมบางทีก็ใกล้ชิดไป บางรูปอย่างเงี้ยเห็นแฟนๆแบบว่าลงมาทาง X นะครับผมบางทีเรารู้สึกว่า เออเขินดีเหมือนกันนะเข้ามาแชร์อะไรอย่างเงี้ย
บางทีนั่งเปิดดูแล้วก็ยิ้มมันน่ารักดีครับแบบรูปสวยมากๆเลยแล้วก็คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า ให้แฟนๆได้ยิ้มไปด้วย <laughs> มันมีทั้งแบบว่าใกล้ชิดกันแล้วก็อาจจะแบบ mood เล่นๆแล้วก็มีที่สลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่แล้วก็แบบเราสองคนแบบตั้งใจคิดคอนเซปต์มากแล้วก็แบบตั้งใจถ่ายให้แบบรูปสวยที่สุดในสไตล์แบบเราทั้งสองคนนะครับผม
ก็จริงๆปูเป้แอบไปดูวิดีโอมาด้วยเป็นเหมือนเบื้องหลัง เห็นซีกับนุนิวบอกว่าเหมือนครั้งนี้มาในลุคที่โตขึ้นด้วยไหมแบบว่ามีความแบบโตมากขึ้นแบบมีเซ็กซี่นิดนึงมีไหม
เด็กยังเด็กเหมือนเดิม
ยังเด็กเหมือนเดิม
ยังเด็กเหมือนเดิมหนูอะโตขึ้นเฮียยังเด็กเหมือนเดิม
อ่า จริงหรือเปล่า
โตครับผมโตขึ้น
หนูโตขึ้นฮะ
เราพี่ซีเหรอคะเป็นลุคที่โตขึ้นไหม
ยังเด็กเสมอ
ยังเด็กเสมอ
ทุกคนอย่างเงียบสิ
วันนี้ดิฉันงงมากค่ะเพราะว่าปกติแบบได้มีโอกาสร่วมงานแบบไปเป็นเอ็มซี
ใช่วันนี้ทุกคนเงียบ
กับซีนุนิวแต่วันนี้เขาเงียบกันมากเลยอ่ะ
วันนี้เงียบแปลกๆอ่ะหรือยังไม่ได้กินข้าวครับ
ยังไม่ได้กินข้าวไหนใครเห็น
กิน
photobook แล้วบ้างครับผม ชอบเล่มไหนกันบ้างฮะ ทุกเล่ม
ชอบทุกเล่ม
ถูกเล่ม
ชอบทุกหน้าหรือเปล่า
เลย ดูหรือยังครับ ชอบอยู่ชุดหนึ่งครับ
ชอบชุดไหนคะ
อ่ะหนูชอบชุดไหน
ชุดนี้
เออก็สวยดีนะขาวดีสีขาว
อ๋ออาจจะชุดชุดนี้ก็ชอบครับแต่ชอบชุดนี้
อ่ะแล้วพี่ซีล่ะคะชอบชอบชุดไหน
จริงๆชอบชอบหลายชุดเลยครับเพราะว่าแต่ละที่มันมีความแตกต่างกันแล้วก็เป็นสถานที่ในเมืองไทยด้วยครับผมก็จะมีหลาย feel มาก จริงๆชอบชุดที่เป็นหน้าปกที่เอาหน้าใกล้กัน ลืมตามาก็เจอเทวดาไปเลย
โอ้โห
เออ
อ้าว
<laughs> อย่าช็อตกันสิคะเรา
ทำไมเงียบล่ะครับ
อ่ะโอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นลุคที่หรือนิวพูดเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว โอเค ก็เป็นเหมือนแบบว่าใกล้กันมากขึ้นเนาะ ก็ทั้งกับซีนุนิวเองด้วย แล้วก็กับแฟนคลับด้วยจะได้มา get closer กันนะคะ
มันมีแบบดอกไม้ตั้งแผงวางเยอะมากเลยครับ
โอเคค่ะ ก็เป็นโมเมนต์เนาะตอนเล็กๆน้อยๆตอนที่ไปถ่ายกันนะคะ So we were talking about the shooting and they said they had a lot of fun shooting all the photo books, and of course that also had been to so many beautiful tourism spots in Thailand, and they want you guys to like appreciate, and they hope that you guys like all the photos in this photo book because they had a lot of fun. And oh, they also mentioned that C and NuNew also took photos of each other. ถ่ายเองกันด้วยใช่ไหมคะแบบสลับกันถ่าย
มีสลับกันถ่ายด้วยครับผม
เห็นมีแอบแซวด้วยว่าแบบน้องถ่ายสวยไม่สวยอะไรยังไง
จริงๆก็แซวเล่นขำๆฮะแต่หนูแบบว่าไม่ไม่เซลในการถ่ายรูปไงเฮียก็บอกว่าหนูถ่ายถ่ายไปเถอะมันสวยเป็น
ถ่ายเล่นขำ
mood mood อันไหนไม่ได้ก็ไม่ใช้ไง
<laughs> ก็คือต้องใช้อันที่สวยนั่นแหละครับ
ๆแล้วเรามีเยอะไหมคะ
ไม่อันไหนที่มันใช้ไม่ได้มันเป็น mood จริงๆเพราะว่า
มีมีเยอะไหมที่นำมาใช้ในนี้
ปกติหนูไม่ได้ถ่ายแบบตั้งใจถ่ายอะไรแบบเนี้ยใช่เราก็มาเลือกรูปกันว่าจะเอารูปไหน
ดอกไม้ เอาเริ่มจากให้ให้กันและกันก่อนละกัน ถ้าต้องให้ดอกไม้กันและกันสักอย่าง ในวันครบรอบสองปีซนๆวันนี้จะให้ดอกไม้อะไร แล้วเดี๋ยวอาจจะถามไปถึงแฟนๆด้วยว่าถ้าซีนุนิวอยากให้แฟนๆอยากให้อะไร
อืม
ไหนๆก็ เป็นวันครบรอบ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง
จริงๆไม่ค่อยรู้ความหมายของดอกไม้มากครับผมงั้นให้หนูหมายถึงว่าเลือกให้หนูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ เลือกให้กันและกันก่อน
เฮียจะเป็นประดิษฐ์ดอกไม้ขึ้นมาเอง
โอ้ย
อ่า
เป็นงานประดิษฐ์ handmade
อ๋อสีอะไรครับ
ใช่ น่าจะเป็นสีนะที่คิดเลยนะแบบมุกเป็นสีเหมือนกระดาษเหมือนกระดาษทรายเรารู้สึกว่ามันมีความแบบดอกไม้แห้งอะสีกระดาษทรายแล้วก็พับเป็นรูปดอกไม้
ค่ะ อ่า
อืมสีน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลนะคะ
เพราะดอกไม้นี่หอมด้วย
หอมด้วย
ใช่เพราะฉีดน้ำหอม
กลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นกลิ่นเหมือนเฮีย
อื
เออ
ม
กลิ่นเหมือนโอเค ดอกไม้สีน้ำตาล กลิ่นเหมือนพี่ซีทำจากกระดาษ นึกภาพตามนะคะทุกคน Okay, so P C said that on this special uh, special occasion on Son Son second anniversary, he would like to give the handmade flower to NuNew, and he also mentioned that it will smell like himself. อ่าประมาณนี้ แล้วนุนิวล่ะคะ
ส่วนของผมเหรอเอา
ดอกไม้เงิน
วันนี้ได้แล้วนี่
เอา
แฟนๆให้เราไง
อันนั้นของคนอื่นเอาของหนูอ่ะ
หนูเหรอ
ทำไหม ถ้าเป็นไม้ดอกไม้เงิน
ดอกไม้เงินเหรอครับ
สีเทาเหมือนกัน
สีเทาด้วย
ได้เดี๋ยวหนูเอาแบงค์ยี่สิบไปทาสีเทา
ลาย
หรือเราเป็นแบงก์กาโม่แทนได้ไหมคะ
แล้วพับเป็นดอกไม้ให้ แบงค์กาโม่แล้วดูหาเดี๋ยว
มันจะได้มีหลายสีค่ะพี่ซี
เดี๋ยวหนูหาแบงค์กาโม่สีเทามาให้ครับ
กาโม่ กาโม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 
อันนั้นกาโวครับ
ไม่หนุกเลย
ฮ่าฮ่าตลกจัง
ฮ่าฮ่า
อยากวันนี้เราอยากแกล้งกันค่ะเรามามาช่วยกันนะคะเรามาช่วยกันโอเค
ครับผม
So for new new you also พร้อมกันนะคะต้องต้องมีนับไหมคะคุณครู
อุ้ยจริงๆก็อยากผมเคยพูดกับทุกคนแล้วอยากแบบว่านำกายบริหารสักครั้งในชีวิตแต่พื้นที่ไม่น่าจะพอ
นี่ไงนำเลยครับวันนี้แหละ
นำเลยนำเลยโอเค
เดี๋ยวหนูตามครับเฮียนำเลย
อ่ะมา
โอเค we gonna warm up real quick โอเค
อ้าขาทั้งสองข้าง
ทำท่าอะไรก่อนคะ อ้าขาทั้งสองข้างโอเคค่ะ
ทิ้งน้ำหนักไว้ตรงกลาง
ทิ้งน้ำหนักไว้ตรงกลาง
กางแขนทั้งสองข้างร่อนไปทางขวา
ร้อนไปทางขวาด้วย
ร้อนไปเลย
ร่อนไปทางซ้าย
ค่ะ
สิบทีไป
สิบทีอ่ะ
หนึ่ง
โอเค ten times
สอง สามสี่
วัน
ห้า
นี้
หก
หนูมาทำ
ทำ
อะ
อะไร
ไรเนี่ย
เนี่ย
โอเคทุกคนปรบมือให้ทั้งสองคนหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยถ้าเราอายเราไม่ได้อายคนเดียวค่ะเรามี
หนูอันนี้คือบ้านเราเราสามารถทำอะไรก็ได้
จริงครับ
ใช่
จริงอ่ะโอเค
วันนี้เป็นวันดี
เดี๋ยว
พอจะรู้คิดว่าพอจะรู้ว่าเฮียอาจจะตอบอะไรครับ
น่าจะเดาออก ถ้าเกมไม่ได้ฉีกเกมใจตรงกัน
ลองดูครับ
ลองดูลองดูนะคะโอเคเดี๋ยว
ถ้าเฮียแพ้
ไม่ได้ครับแต่เกมนี้มันเล่นด้วยกันน่ะหนูว่าโดนคู่อยู่ดีแหละครับ
เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่วันไม่ใช่วันของเราจริงๆช่วยช่วย
งั้นแต่เดี๋ยว ช่วยช่วยกัน
ถ้าโดนลงโทษเราก็
โกง โกงโกง
ถ้าโดนลงโทษเราก็จะกลับไปสู่ท่านี้ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่โอเคเดี๋ยวขออธิบายกติกาภาษามาแล้วนะคะต้องทำแล้วนะคะ
ไม่ต้องคิดเยอะเฮียแค่ปวดหัวครับ
โอเค
นับปุ๊บหันไปแล้วทำท่าปากตัวเองใช่ไหมฮะ
it ใช่ค่ะใช่ค่ะ It gives me headache โอเค one two three
โอ๊ยนอน
เหมือนไหม
เหมือนนะ
เหมือนอยู่นะครับ
เหมือนอยู่
ดิฉันแอบเห็นนะคะตรงนี้มีตำรวจนะคะพี่ซี
เหมือนครับ
อะไรนะฮะ
อ๋อมีตำรวจแอบดูอยู่นะคะเราเล่นค่ะเราเล่นโอเคทุกคนเหมือนไหมเหมือนไหมผ่านไหมผ่านไหม
เหมือน
ผ่านโอเคได้หนึ่งคะแนนค่ะโอเค
ไม่โกงไม่โกงเราหนูจะจริงจังแล้วไม่โกง
ค่ะ ต่อไปได้เลยนะคะ
เราต้องทำท่า
เราจะทำท่าเมลอน
ท่าภาพนิ่งด้วยเหรอฮะ
ผลไม้หรือเราจะทำเมลอนอะไรเราต้องแอบคิดแอบคิดในใจค่ะแอบคิดต้องแอบคิดกันนิดนึงค่ะแอบคิดในใจ
อ๋อ แอบคิดในใจเฮีย
แอบคิดในใจว่าเราจะทำเป็นผลไม้หรือเราจะทำท่าเมลอนค่ะ
เฮียเอาเมลอนหรือเมรอนครับ
เราให้คิดในใจค่ะ
เอาคิดแล้วเอาคิดในใจ
โอเคโอเคเมลอนพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะโอเค one two three pause อ่าถือว่า เหมือนกัน
เหมือนครับ
เหมือนเนาะเมื่อกี้เราแอบคิดในใจแล้วใจมันดันตรงกันพอดี
อันนี้เหมือนแน่นอน เมื่อกี้หนู
ครับ ไม่หนูหนูแค่คันลิ้นเฉยๆครับ
เจ็บคอเจ็บคอ
มันแบบมัน
โอเค
อืม